พี่เขียนไม่สั่งพี่เขียนมาเลย โดนแต่เช้าเลยครับพี่น้อง
บอกเขาเลยตัวพ่วงเราไม่ได้จดทะเบียนเสียภาษีและไม่มีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัย
แล้วผม ใช่ครับ แล้วผมเพิ่งทำมาพี่มาจดทันไหมผมก็ต้องกลับบ้านถูกไหมให้ผมมากลับบ้านผมจะทำยังไงผมถามแค่เนี้ย ผมไม่เอากลับบ้านแล้วผมจะทำยังไงผมถามหน่อยลากพ่วงอ่ะ
พี่ส่องให้ดูเลยเหตุที่เรียกเนี่ยเหตุที่เรียกที่ รถพี่ไม่จดทะเบียนเสียภาษี
ก็ผม
ไม่มีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัย
ถามว่าผมเพิ่งซื้อมาแล้วผมจะไปจดยังไง
พี่ดูเลย ดูเลย
นั่นแหละ
พี่ส่องให้ดูเลยเนี่ย
ครับแล้วผมจะไปทำยังไงผมถามหน่อย
เหตุที่เรียกเนี่ย
ก็ผมเอากลับบ้านผมเพิ่งทำซื้อมาเมื่อวานผมลากกลับบ้านผมทำทันเหรอพี่
ขอ
ผมถามแค่ว่า
นี่
ผม
อันนี้
ใช่เนี่ย
ขอดูเฮ้ย
ผมลากกลับบ้านเอาพี่ก็เขียนใบสั่งมาที่
ช่วย ดูสำเนาคู่มือรถเราหน่อย คันแรก
ทำไมอ่ะผมมี
เราบอกเขาเลย
สำเนาผมมีถ้าไม่มีผมเสียภาษีไม่ได้
ไปดูกันเอา ดูไป
พี่เขียนใบสั่งมาแค่นั้นเองพี่อยากเขียน
ไอ้นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูถามแล้วแม่ก็อะไรก็ คุณก็เอาพรบเอ้ยเนี่ยไอ้นั่นให้ไม่ใช่พรบสำเนาคู่มือรถคันแรกให้มาดูแบบ
นี่
ให้
รถผม มาดูพี่
เอาแล้วไม่ดูให้ผมนะครับ
โอ้ตลอด อ้าว816อะไรอะอะไรก็จะยึดจะยึดจะยึด งานมาแต่เช้าเลยครับว่าแล้ว
เดี๋ยวพี่ห้ามให้กันแล้ว
ถ้าพี่จะเขียนไว้สั่งว่าใช้
เหตุที่เรียกนายประเสริฐ
ตัวลาก ไม่มีใบอนุญาต
กาญจนเกต
แค่นั้นเอง
ฟอร์จูเนอร์สีขาว 4กน4816
ครับ นะฮะ
เหตุที่เรียกก็คือตัวพ่วงไม่มีการจดทะเบียนเสียภาษีไม่มีป้ายทะเบียน
พี่ มันจะจดยังไงทันแล้วพี่
มันไม่ทันหรอกเพราะว่าหนูเอามาเมื่อวานแล้วหนูลากไปบ้านที่บ้านเรือก็หนูไม่จะ
พี่ก็เขียนใบสั่งมาเลยว่า ใช้รถที่ไม่มีการจดทะเบียนแค่นั้นเองพี่เขียนใบสั่งมาเลยเดี๋ยวผมไปเสียค่าปรับเอง
คุณผู้หญิงมีคุณผู้ชายมีอะไรเนี่ยโอเค
ครับพี่เขียนใบสั่งมาเลยว่าใช้รถอะที่ไม่มีเสียภาษีอะไรลากจูงมา
โอเคนะครับ
แค่นั้นเองพี่จะเอาอะไรพี่จะยึดเหรออะไรพี่ก็จะยึดเหรอ
ผมยังไม่ได้ห่วงผมยึดเลย
เมื่อกี้พี่เขาบอกอะจะเอาไปโรงพักอะ
เนี่ยพี่ดูเวลาเขาประกาศขายอะเขาจะขายพร้อมเทรลเลอร์ทั้งหมดเลย
แล้วถามว่าผมซื้อปุ๊บก็ทำทันเหรอพี่
ใช่เนี่ย
พี่ก็เขียนใบสั่งมาแค่นั้นเอง
พี่ไปคุยกับเขาแล้วพี่
ใช่ พี่อะไรก็จะยึดไปร้อยเวรจับกูไปร้อยเวร
เขาไม่ฟังไม่
มันไม่ใช่แล้ว
พี่รับฟังบ้างแต่พี่เขาไม่ฟังเลยอะ
นั่นแหละพี่ออกใบสั่งมาเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ โดนอีกแล้ว เอาไปสั่งมาเลยทีเดียวจบยากยาวๆไปก็ไปเสียค่าปรับเอา โอเคครับพี่เขาออกใบสั่งให้ผมแล้วนั่นแหละขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับผมได้ใบสั่งไปผมสบายใจพี่จะยึดของผมมายึดไม่มีทางยึดได้
พี่ ยึดมันยึดไม่ได้อยู่แล้วแหละ
เมื่อกี้พี่เขาบอกเขาจะยึดเอาไปโรงพักแล้วให้ร้อยเวรไม่ได้พี่ยึดไม่ได้พี่มีหน้าที่ออกใบสั่งให้ผมอย่างเดียวแล้วผมไปเสียค่าปรับ
แต่ ทีนี้พี่ก็จะสั่งพี่ก็ชำระค่าปรับไป
ใช่ครับมันต้องอย่างนั้นไม่ใช่ว่าจะยึดมันเป็นไม่ได้ เพราะว่าวันเดียวพี่มันทำไม่ทันหรอกผมเพิ่งซื้อมากับน้องแล้วผมก็ลากกลับบ้านผมก็ต้องไปทำให้เรียบร้อยผมเข้าใจอันเนี้ยแต่เราต้องไปแจ้งที่สุราษฎร์เราจะแจ้งที่นี่เราทำไม่ทัน
ผมไม่ได้พูดยึดนะ เดี๋ยวพี่คุยกันดีๆ
ครับนั่นแหละพี่แต่เมื่อกี้พี่เขาบอก ผมก็บอกแล้วพี่เขียนใบสั่งมาแล้วพี่ เพราะว่าผมว่าลากประจำอยู่แล้วผมจะรู้ว่า เพราะว่าเราซื้อมาใหม่อะมันทำไม่ทันหรอกพี่ออกจากนี่มามันก็ต้องไปแจ้งขนส่ง
ครับใช่
ไปแจ้งขนส่งขอแจ้งใช้ทะเบียนเทรลเลอร์พ่วงลากแค่นั้นเองครับ นั่นแหละครับพี่ไม่มีอะไรโอเคครับขอบคุณมากโอเคโอเคครับพี่ ครับ นั่นแหละพี่ผมต้องการอย่างนั้นแหละเพราะก็เดี๋ยวก็จะเรียกตลอดทางอย่างเงี้ยแล้วผมมีใบสั่งผมก็เดี๋ยวไปเสียค่าปรับทีเดียว
พี่มาจากจันทบุรีใช่ไหม
วิ่งมาจากจันทร์ผมมาอยู่สุราษฎร์ไปซื้อเรือกลับมา แล้วก็ไปต้องไปแจ้งที่สุราษฎร์อีกทีว่าเรือต้องไปแจ้งใช้น่านน้ำที่ในเขตสุราษฎร์ ครับมันต้องเข้าไปแจ้งที่กรมเจ้าท่าอยู่แล้วพร้อมกับเอารถเนี่ยไปที่ขนส่ง
ครับ
ครับนั่นแหละครับขนส่งเขาก็จะตรวจอีกทีหนึ่ง โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยที่ได้ใบสั่งแล้ว <laughs>